สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม คือปืนที่ดีกว่านี้เนี่ยไม่มีให้ผมแล้วหรอครับ มันมีแต่ sniper ว่ะท่านผู้ชม ซึ่งผมเองก็ไม่ได้ต้องการที่จะเล่นเลยครับ sniper เนี่ย มีไหมเอ่ยจุดนี้ ถ้ามีช่วยแสดงเสียงเท้าหน่อยครับ ผมจะได้รู้ตำแหน่ง แต่เขาไม่เปิดเพิ่มเติมว่ะท่านผู้ชม หรือว่าบางทีอาจจะหมดจริงๆแล้วก็ได้ครับ นี่ไง ผมก็คิดไว้แล้วว่าแม่งต้องมีอีกคนหนึ่งครับ โอ้ แต่ใครจะคิดล่ะครับว่าเขาจะติ่มอยู่ตรงนี้ ทำอะไรล่ะเพื่อนฮะ ไม่ต้องการให้ผมเข้ามายึดอย่างนั้นเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วผมก็คงจะต้องยิงนายทิ้งแล้วแหละสหาย แต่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 เดวเดวเดเดเดว เอ็งจะหนีผมไปไหนล่ะเพื่อน
Requesting close air. Target marked.
ยังไงเขาก็น่าจะตายอยู่แล้วอะครับท่านผู้ชม เพราะเขาอยู่นอกวงครับ ตัดมาก่อนเลยก็แล้วกัน เพราะผมรู้สึกว่าทางผมเนี่ยน่าจะไม่มีใครเพิ่มเติมครับ อืมเศร้าเฮ้อ ปล่อยให้ผมรอดดีๆเองก็รอดแล้วครับ
Hooah! Right in the eye.
โอ้ สุดยอดครับท่านผู้ชม อีกหนึ่งคนเมื่อกี้ตายแล้วเหรอครับเนี่ย เสียดายแฮะ ถ้าอย่างนั้นผมไม่ได้คิว โฮลี่ท่านผู้ชม ใครจะคิดล่ะครับว่าเขาจะดักอยู่จุดนี้ นี่เล่นหัวใจผมวายเลยนะครับน่าโอ้โห ไอเราก็คิดว่าจะออกทางนู้น คนเดียวอยู่ไหนเอ่ย ผมต้องการคิวครับ ผมต้องการคิว อยู่นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ เรียบร้อยครับ ผมโดน Shadow Ban ต่ออีกรอบนึงละ
Enemy dropping into the A O. Primary objective is to eliminate all targets.
บ้าน่ะท่านผู้ชม What โอ้โห ระบบเกม นอกจาก auto ban ไม่พอแล้วยังมีอย่างนี้อีกเหรอครับเนี่ย สวัสดีครับสหาย อยู่ตรงนี้สบายไหมเพื่อน มันอาจจะไม่สบายเท่าอย่างที่คิดสินะ งั้นผมก็มาช่วยเองครับ ผมบอกเลยว่าลูกโม่เราเนี่ยอย่างสุดครับท่านผู้ชม ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยผมต้องไปแวะซื้อ ยู เอ วี ก่อนครับ ผมมาเยี่ยมแล้วไม่ต้องห่วงไปนะ เออ อยากจะห้าวยิงผมดีนัก ลงไม่เอ่ยจากรถอ่ะ ถ้าลงมาก็มายิงกับผมได้นะครับ เฮ้ยเขาลงว่ะเฮ้ย
Hostile U A V in the area.
มองเท่งไปครับเพื่อน ผมคิดว่าศัตรูเขาน่าจะมาซื้อ ยู เอ วี แน่เลยว่ะท่านผู้ชม เอ๊ะ ชั้นนี้ศัตรูเมื่อไหร่จะพีคออกมาครับ ผมว่าผมต้องหาทางขึ้นทางอื่นว่ะท่านผู้ชม เราต้องอ้อมครับ ผมเดินมาหานายเองเลยนะเพื่อน นี่ลงทุนเลยนะครับเนี่ย สวัสดีครับแม่สาวน้อย คิดที่จะหนีผมไปไหนเอ่ย
Enemy dropping into the A O. Got gas inbound. Safe zone relocated.
โอ้โอ สวยพี่สวย แล้วเมื่อกี้คนที่รอดมาตรงนี้ล่ะครับ เขาไปไหนแล้วครับเนี่ย หรือว่าคนนี้เขาเก็บไปแล้ววะเฮ้ย โอ้โห ผมมาลงพลาดอย่างนี้อีกแล้วว่ะ โอ้ ตอนนี้เนี่ยผมถึง สิบ คิวแล้วผมจะโดน Shadow Ban หรือเปล่าวะเฮ้ย ไม่ค่อยจะมั่นใจเลยครับ ผมแล้วไม่เข้าใจกับระบบเกมเขาจริงๆเลยนะเว้ยท่านผู้ชม แม่งเอ้ยยิงได้ สิบ คิวทีไรแม่งแบนผมตลอดเลยครับ เฮ้ย
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.